สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านเชียงยืน ตำบลเชียงยืนบ่อำเภอเชียงยืนเอ้ยอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
<laughs> อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ เพราะว่ามันตกแล้วแล้วตั้งแต่วางเวนค่ะ แล้วตอนนี้มันก็หยุดแล้ว นี่เรามาแกะกล่อง ไม่ใช่แกะกล่องสิแกะถุง เพิ่มเติมโชว์นะคะ ให้สมบูรณ์แบบกับเครื่องประดับ ของ โชว์ สี่ภาค สยามเมืองยิ้มค่ะ พี่น้อง เราก็ไปถอยเครื่องประดับมาเพิ่มเติมโชว์ให้มันสมบูรณ์แบบ นี่ก็จะมีเครื่องหัวเป็นอันนี้ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบที่ ชื่อ แบบนี้ อันนี้เอาไว้ใส่กับโก้ แล้วก็จะใส่โก้ด้วย แล้วก็ใส่นี้ด้วย สวยไหม สวยมาก ได้อยู่นะหยี นี่ยาหยีมา เราก็
เราก็มา
เราก็ถอยมาแบบว่า เครื่องประดับให้มันแบบเพิ่มเติมโชว์ให้มันแบบ เต็มขึ้น เต็มโชว์ขึ้นนะคะ ก็มีอันนี้ ก็ได้มาเหมือนกันหมดเลย เหมือนกัน
เซ็ตคู่อ่ะ
ใช่ เป็นเซ็ตคู่ยี request มาว่าขอ นี่มันต้องอยู่ระดับเดียวกัน มันถึงจะชัด เออ มันต้องใส่ใช่
มันพอดี
นี่ <laughs> นายเอกคือเหลี่ยมแท้มึงแน่หน้าผากเหลี่ยม
อันเนี้ยวันไหนที่แบบว่าเราแบบ อยากมวยต่ำก็ใส่นี้
แล้วก็มวย โก้หนูถือมาอยู่ใช่ไหม
ถือมาค่ะ
ยี request บอกว่า ขอแบบสองแบบได้ไหมเอาไว้เปลี่ยนแบบวันไหนเบื่อ
ใช่ถ้าวันไหนใส่โก้ก็ใส่แบบนี้แบบหัวก็มาแปะ
เข็มขัดที่เลือกมาแบบว่า ไม่ได้ fix ขนาดเดียว มันก็จะใส่แบบหนูเลือกอันนี้ใช่ไหมหนูบอกว่าอันนี้ มันก็จะใส่ได้ แกบอกว่าถ้าแบบอีกอันนึงไอ้ที่สองน่ะ มันจะก่อง่ายเพราะว่ามันห่างเป็นล็อกเป็นล็อกแต่อันนี้คือมันทีมันก็จะก่อยากกว่าแล้วอะแต่ว่าพี่ชอบอันนี้มันเส้นใหญ่กว่า แล้วก็มีมันเป็นสังวาลใช่ไหม แล้วก็เป็นข้อมือโอ้ยพี่น้อง มดบ่หน่อยอยู่เด้
งบบาน
คนละ2,000กว่าผู้เด้แต่ว่าเพื่อผลงานเราทำได้ แต่ว่ามันสวยนี่มันก็สวย แล้วก็มีจอนหูด้วย
อันนี้กำไรเอ้ยกำไรแขน
เออ เพราะว่าเรา แขน
ใช่แขน
ข้างนี้ ถ้าใส่อันนี้พี่จะใส่ไม้หูได้ไหมต้องใส่ไม้ก่อน แล้วค่อยแปะอันนี้เข้าเนาะ ก็จะ feel นี้ เออ แต่ว่าพี่เนี่ยอยากได้อันที่มันเป็นจอมแหลมๆสุดที่ของดีซ่าเนี่ย นี่จะ feel นี้ มาชมนะคะ วันนี้อยู่ที่เชียงยืนค่ะ วัดบ้านเชียงยืนสถานที่ดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นลานปูน มันกับบอได้เทถามว่าฝนตกไหมมันตกแล้วแล้วค่ะ
ไม่ตกละ
ใช่ มันตกแล้วแล้ว แล้วทีนี้น้ำมันก็ไหลไปหมดแล้ว พื้นมันก็จะแห้งแล้วตอนนี้นะ พี่น้องออกมามวนจอยเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มนะคะ เจอกันค่ะ เราพร้อมมาก
พร้อมมากค่ะดูรอดูนะคะว่าเข้าใจเราจะเป็นยังไง
วันนี้ใส่นี่ก่อนนะ
ได้ได้
มันแปลกใหม่ดี
ได้
โอเค เจอกันครับ